สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง หนี้สินเยอะ หมุนเงินไม่ทัน ลองขอท่านดู สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทำให้ถูกวิธี ช่วยให้การงานการเงินเจริญรุ่งเรือง หมดหนี้หมดสิน การสักการะบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่พอจะสืบค้นมาได้ ทำให้ทราบว่าพระเจ้าตากสินมหาราชทรงโปรดผู้ที่มีความซื่อสัตย์ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ พระกยาหารที่เสวยเป็นอาหารไทยที่เป็นอาหารเดินทัพ เช่น อาหารเครื่องของแห้งต่างๆ แต่มีผู้ที่นิมิตได้บอกเล่าต่อกันมาว่า พระเจ้าตากสินมหาราชทรงโปรดข้าวต้มผัดและไข่ต้ม อาจารย์มนัสกวินชางประยูรกล่าวถึงความเชื่อที่เล่าขานต่อกันมาว่า หากใครได้สักการะบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ท่านจะช่วยกำจัดอริชนะศัตรู ปลดหนี้ปลดสินค้าขายร่ำรวย การงานเจริญรุ่งเรือง การเรียนประสบความสำเร็จ เพราะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงเสมือนสมเด็จพระสยามเทวาธิราชเจ้าที่คอยปกปักรักษาแผ่นดินไทย ให้มีความเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์และมีชัยชนะเหนืออริราชศัตรูทั้งหลาย กล่าวว่าการขอพรพระเจ้าตากสินมหาราช หากสิ่งที่ขอประสบความสำเร็จแล้ว ให้มาแก้บนตามคำที่ได้กล่าวไว้ นำสิ่งใดมาถวายท่าน ก็ให้บอกท่านไปตามนั้นได้เลย ที่สำคัญควรเป็นสิ่งของที่หามาได้ไม่ยากเกินไป และต้องให้เจาะจงชัดเจน ขอในสิ่งที่ไม่เกินไป ขอแล้วต้องขยันทำงาน หากอยากปลดหนี้ต้องขยันหาเงินด้วย คาถาบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ให้ตั้งนะโมสามจบ และลึกถึงองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แล้วท่องว่า ปูตาก ตากกุ อิตันตากสิน ราชะ โยตังอิ ให้สวดสามจบ คาถาบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแบบที่สอง ให้ตั้งนะโมสามจบ และลึกถึงองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อาราธนาดวงพระวิญญาณสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แล้วท่องว่า โอมสิโนราชาเทวะ ชยตุภวัง สัพพศัตรู วินาศสันติ คำถวายเครื่องสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ให้ท่องว่า โอมสิโนราชาเทวะ นะมามิหัง วิธีขอพรสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ให้สำเร็จ การสักการะและเครื่องสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หนึ่ง กราบไหว้ขอพรใช้ธูปห้าดอกและเทียนหนึ่งเล่ม สอง วิธีบนใช้ธูปสิบสี่ดอกและเทียนสองเล่ม สาม กราบไหว้แก้บนธูปสิบสี่ดอกและเทียนสองเล่ม และแก้บนตามคำกล่าว บูชาโดยจุดธูปสิบหกดอก เทียนหนึ่งคู่ ดอกไม้บูชาอาจเป็นมาลัยดาวเรือง หรือมาลัยมะลิดาวเรือง หรือมาลัยมะลิกุหลาบ และสำหรับแก้บนใช้ดอกไม้สีแดง อาหารก็อาหารไทยง่ายๆ เครื่องของแห้งต่างๆ บางแห่งก็ว่าทรงโปรดข้าวต้มผัดและไข่ต้ม ผลไม้ก็ผลไม้ไทยหรือผลไม้จีน หรือเครื่องเซ่นไหว้แบบจีนเต็มชุด เช่น ซาแซ เป็ด ไก่ หัวหมู และบายสี เครื่องดื่มให้เป็นน้ำเปล่า น้ำผลไม้ และน้ำหวาน ไม่ทรงโปรดเสวยน้ำจันทร์ เครื่องถวายแก้บน ดาบไทยครั้งละสองเล่ม ปืนใหญ่จำลอง ไก่ ช้าง ม้า และทรงโปรดเสียงประทัด
และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ